สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เตรียมตัวพี่น้องไอ้มันนี่ไก่อะ สิลงเปิดห้างมื้อแรกสิบ่โดนนั่น <coughs> เจ๊ด่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ
โดนแน่นอน เพิ่นนะครับเพิ่นออกเลยพี่น้องเอ้ย
เปิดห้างมื้อแรกพี่น้องวันนี้จักสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย เจ๊สิ เป็นจังไดเนาะ
ถือยาแน่นอนพี่น้อง
ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าไก่สิเฮ็ดได้ส่ำใด
กราบสบายดีพี่น้องเดือนหนึ่งเด้อ
แล้วไก่อัน อ่าขายห่านเปิดห่านแล้วจัดของแล้วก็ไก่สิแวะไปเยี่ยมเยือนอันหลานน้อยนะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เพิ่นคลอดแล้วพี่น้อง แต่เราเรื่องสิบ่ได้ไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเปิดห่านให้เฝ้าห่านเนาะ ไปพี่น้อง <coughs> ลงตลาดกันเลย เจ๊ดาวเรืองพี่น้อง แบบคล้ายๆยังง่วงนอนอยู่พี่น้องเลย
อยากนอนพี่น้องเอ้ย
ไปนอนเดึกคืนนี้
คืนนี้หนึ่งโมงพี่น้องนอนมาเยี่ยมสิบสองโมงครึ่งบ่หรือหนึ่งโมง
ไปเยี่ยมหลานน้อยเนาะ
แม่น่ากลับมาเลยพี่น้อง
แต่ตอนนี้ก็คลอดแล้วพี่น้องยังบ่ฮู้แต่ไกลยังบ่ฮู้ว่ายิงหรือชายเนาะเพราะว่าพอน้องหลาเพิ่นโทรบอกแล้ว
ขอดแล้วบ่หรือว่ายัง
คลอดแล้ว
อืม เพิ่นไปโทรมาบอกว่าเพิ่นให้มาเบิ่งเอาเอง เพิ่นรุ่นกับหลานน้อยขอผู้หญิงหรือผู้ชายว่าของบ่จื้อ
อืม ผู้ชายจะทุน
แม่นบ่ขอผู้ชายบ่อืมเป็นผู้ชายบ่จ๊ะ
อืม อืม ผู้ชายเบิ่ง
เบิ่งท้องแล้วคือผู้ชาย
พร้อมใหญ่เนาะ
บ่ท้องท้องแล้วมันเป็นแรง
อืม
ๆรุ่นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วเรื่องนะว่าว่าผู้ชายบ่ไก่ว่าผู้หญิง
เพราะว่ารีโวนี่งามกว่าฟอร์ดเนาะ
ได้เลย มาเลย
แต่พี่น้องบรรยากาศมัน เปิดครับพี่น้อง ย้ายเครื่องแล้วนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เจ๊เครื่องแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
แต่เอาเครื่องมาอีกแล้วยังบ่แล้ว
โอ้ย โอ้ยหมดเลย
เครื่องเต็มห้างแล้วพี่น้องยังเอาเครื่องเข้ามาเรื่อยๆ
มีบ่ฮ้อยว่านี่แหละบ่หมดนะพี่น้อง
เออฝีมือไก่ใช้เบิ่ง ใช้เบิ่งฝีมือไก่เนาะ อืมพี่น้องฝีมือไก่ ได้เรื่องบ่พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อาจจะจัดว่างามสมเจเพิ่นเนาะ เจเพิ่นจัดงามกว่า เฮ็ดหยังเจ๊
ลงคลิปจ้า
มื้อนี้ขอเงินเดือนเออเงินรายวันเด้อ
เท่าไรห้าพันกีบ
พันห้ามื้อละพันห้าจ้างข้อย
ห้าพันบาทบ่ โอ้ยกินน้ำดิ หิวเลย
อืมอย่าไปซื้อให้ดอก เราเป็นลูกน้องเราต้อง บริการเจ้านายไง
ได้อิหยังเนาะ ส่งเสือบ่
เลือกเลือกหัวอะไรเข้ากล้องว่า จักจักมือยังดอก
บ่ได้ค่อยมา นะ
ยังบ่โทรเมื่อพี่น้องเอ้ยยังบ่โทรเมื่อนะ
ฟังเบิ่งคนก่อน
เอ้า ใจหล่อเนี่ยกูจะตื่น
สบายดี เยี่ยม
สวัสดีเนาะ
สามสิบสามสิบวิได้ประมาณนะสินาทีหนึ่งแล้ว
เอา
ผมจะบูมือไอ้
กอกชี ฮะ แม่
ใส่เฮือน
สี่
เพื่อนอยู่หลังนี่ไง
เออ อยู่ในนี้บ่
เออ
แสดงว่าห้ารอบ่เลยทำนี่
เออซอยไปนี่ก็บ่ใกล้ดอก
เออ
มาธนากันบ่มากับเมียนะมาแวะได้
มันบ่เห็นให้หายเห็นหน้าด้วยบ่เนี่ยสิเห็นตั้งแต่ เมืองหลวงนี่แหละ
<laughs> คือเขา
โอ้ยพ่อยบ่ต้องบ่ต้องมี
หาซื้อกับเขาก่อนฮะ
ไปไป
ซื้อน้ำเกลือไปยังน่ะ
ใช้น้ำเกลือ นะ
บ่เห็นบ่
เอาไปอาบ
อันนี้ก็แนวบำรุง
เอาไปอาบ
อ๋อแล้วมันลง
เออ
สิกูสิกินเอง
อ๋อ คือมาแต่เช้าใช่ไหม
บ่ได้เศร้าเลยข้าวข้าวบ่มีผู้อยู่เฮือนบ่เที่ยง
ฮะ เออ
งัว
เกี่ยวเขาแล้ว
กับเมื่อ เมื่อเกี่ยวข้าวเด้
ใกล้เลย
เออมือคอยบอยมือแรกเนาะมันนี่
จะฟังเบิ่งคันเมื่อพันก็สิไปตอนบ่าย
อืม
มื้ออื่นเฮาน่ะ สิได้เกี่ยว
อันนี้ก็เต็มทงมันมันสิก่อยบ่แล้ว มันจะพังคน
เออ
ถ้าจังหวะมันไรที่พวกเด้อ อืมเอา
เฮามีผู้ใหญ่ใจดีอั่นซื้อเสื้อผ้าให้คนทางบ้านเฮาอยู่เนี่ยแต่เฮายังบ่มีเวลาเมื่อ
บ่คือบ่ซื้อให้เฮาแหน่
โอ้ยสีดาว
อ้าว
<laughs> ไอ้เจ้
เป็นแก๊สบ่เป็นโตบ่
เออแบบพันหานะ
อ๋อซื้อในเครื่องฮะ
เออซื้ออาหารพันหาเอ่อผู้ใหญ่ทางสวีเดน
อ๋อคัดมันจะคู่ใครเด้อ
ไม่หนุ่มก็ได้จักโต
คนแน่แน่ทีมงานเจ้าแหละแต่ยังกูบอกเจ้าเนาะเดี๋ยวเจ้าเซบอกกับเจ้า
ยินบ่
ฮะ
คัดมันคู่หนึ่งก็พอใจแล้ว
เออคัดมันบอกแพงไหน
โอ้
ไปใส่ลงขี้ต้มนะบ่
คู่ละพันห้า
เออคุณพันหา
บักบักหนังมันสีอันนั่นเด้สีน้ำตาลน่ะปาดโต
บอก
ลงมาแต่รถนี่ก็
มีได้ในหาดมีได้
เห็นนะ
เออ
เดี๋ยวหารับจ้างเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง
เฮ้ยคืออะไรเอ้ามาใส่คุณครู
มาแต่เรือนลงมาขายเครื่อง
เพื่อนอยู่ใส่ ขายเครื่องใส่นี่
แม่น
ขายยัง
ขาย
ขายทุกอย่าง
พวกมาพริกพวกหัวอาหารนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวไอทีมาอย่างเขาเบิดมาแล้วไปเด้อ
เออไปไปโชคดีโชคดี
โอเคมาสองคนนี้
เออ
เอออืมเรื่องหามาหางานให้ขออีกเดี๋ยวพี่น้องเอาเสือมาให้ยายเลยแน่ขอยายเครื่องได้อยู่
ได้ไหม
มัวขอยายพวกเครื่องพวกนั้นได้อยู่บ่พอได้อยู่บ่
เยี่ยมพี่น้อง
อื
เยี่ยมมากยายเป็นไวๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้จ้างคนละพี่น้องวันเนี้ย
ม โมจ้างรถคือเอาละ
โอ้โห
ก่อนสิไปอั่นอ่าอิหยังวะเอออยู่นำลูก <laughs> เขาหยอกกันพี่น้องบ่ได้จ้างแล้วบัดนี้คันจ้างก็ฟังเบิ่งเนาะแต่เรามีเวียกมีงานเนาะ
ยังพังไปเบิ่งหาเลือกคนแบบเขาสิอยู่ได้โดนแน่
คนที่ คนที่แบบเขาสิบ่รังเกียจงานเนาะ
อืม
เพราะว่า
ก็จะหาคนแบบย้านแบบผู้ที่ซื่อสัตย์แน่หั้นนะเราก็เลยบ่ได้ปล่อยมันเบิ่งไปเรื่อยแต่ก็ได้จ้างคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเพราะมันเวียกหลายมันยาก
เราย้าน แม่น เพราะว่าเราก็ต้องมีเฮ็ดหน้าที่ที่แบบถ่ายคลิปนำมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ไปช่วยเหลือผู้นั้นผู้นี้เราก็ต้องได้ไปพี่น้องฮะประมาณนี้แหละ
แม่นเพื่อไปหันไปนี่หั้นนะคันยากคือเก่าพี่น้อง
อืม แล้วก็ตอนนี้นะเรายังบ่ได้อั่นยังบ่ได้ไปเลยอั่นช่วยเหลือให้ครบถ้วนเลยอั่นที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้ตอนนั้นพี่น้องแต่เงินก็ยังอยู่นำไก่แหละยังบ่ได้ไปไสดอกเพราะว่าเพิ่นให้ให้ไก่แบบเลือกเคสเอ่อตามที่ไก่คิดว่าคนนั้นลำบากเนาะขาดแคลนอีหลีเนาะเฮืองเนาะแล้วเราก็เพิ่นให้ไปช่วยผู้นั้น เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสู่ทุกคนเนาะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองพี่น้อง เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อ สาธุ